นี่เพลงนี้
ฝึกใจเวทมนต์ให้เป็นสมอง โอเคนะครับวันนี้พวกผมก็ทีม Channel ผม มาดูนี่นะ เช่นอย่างนี้นะ กูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยชัด
ติดแค่พูดเขียนเอาเบาแต่มันไม่ได้ดีขึ้นหน่อย
นี่อย่างนี้นะฮะ วิดีโอย่อช่วงช่วง ย่อควงดาบซะหน่อยทิ่มแม่งเลยย่อปลาดาบ เออ แอะ ตายคู่เริ่มขีปนาวุธยิงเยอะมาก ปืนเดียวเด้งปุ๊บตุ่ม และก็คลิปนี้
พี่เก๋าไลฟ์สดทำไมอ่ะ
หนูนะ นี่ และคลิป
ไลฟ์สดทำไม
นี่คลิปนี้
พี่เก๋าไม่เอาอันนั้นนะ ตัวเอ็ม
และตัวเอ็ม
ไอตัวนี้ไง
ยิงกระโดดหลบ
ที่ถ่ายคลิปอะ
อันนี้พี่เอาไลฟ์สดเอา ย่อยิง
ไลฟ์สด
เออ
ถ่ายการ์ตูนเนี่ยนะ
ล้ม
บ้าป่ะ
ยิงแม่งเออไม่เห็นนะสิควาย ตายซะ มา นี่นะฮะ ผมเซตไว้แล้วสองฉาก
Over F พี่เก่า
อืม เริ่มเอาโบธนูมา
ไอ้ที่แมงงูมาครับ
ดื้อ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 พ้องตายพ้องตาย
ดื้อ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  ดื้อ
ดื้อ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 อืม ก็ขอโทษกันด้วยนะที่เมื่อกี้คลิปหลุดแต่ยังไงก็รอกันไปก่อนนะฮะ